สนับสนุนรายการโดยแป้งพับออริเซ่ แป้งพับข้าวหอมมะลิไทย สนใจสั่งซื้อโทร 0827825933-35 และ 0880224724
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ รายการที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนได้ด้วยการศัลยกรรมค่ะ แล้ววันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็อยู่กับโอปอพิธีกรดำเนินรายการประจำของรายการศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิตค่ะ และหัวข้อที่โอปอจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ โอปอถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับหนุ่มๆสาวๆในสมัยนี้เลยล่ะค่ะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนกำลังพูดถึง หรือเรียกว่าเป็น Talk of the Town ก็ว่าได้เลยค่ะ หลายๆ คนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมองว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลย แต่ว่าตัวปอค่ะคิดแล้วคิดอีกมองแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมแหมโอปอพูดถึงขนาดนี้แล้วโอปอเชื่อว่าคุณผู้ชมคงสงสัยแล้วล่ะค่ะว่าเรื่องที่โอปอบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องยากมันคือเรื่องอะไร งั้นเราไปติดตามกันได้ใน VTR กันเลยค่ะ
วันนี้รายการศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต ขอเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1503 ค่ะ แต่เอ๊ะ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการศัลยกรรมอย่างไร อย่าเพิ่งสงสัยค่ะ รอชมก่อนแป๊บหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อปีคริสตศักราช 1503 ที่ประเทศฝรั่งเศส ในยุคที่ผู้หญิงอวบกำลังเป็นที่ต้องการของชายหนุ่มค่ะ ไม่ว่าครอบครัวไหนก็ต้องการหญิงอวบมาเป็นลูกสะใภ้ในบ้าน สำหรับหญิงที่ผอมแห้งแรงน้อยนั้น จะถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นบุคคลที่ไม่สำคัญ สิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีก็คือ ภาพวาดอันโด่งดังอย่างภาพวาดโมนาลิซาของศิลปินชื่อก้องโลก ลีโอนาร์โด ดาวินชีค่ะ แต่ความคิดเหล่านี้ก็ถูกย้อนกลับตาลปัตรเมื่อเข้าถึงยุคคริสตศักราช 1830 ที่ประเทศฝรั่งเศสได้เริ่มนำชุดชั้นในรัดรูปที่เรียกว่าคอร์เซตเข้ามาเผยแพร่ทำให้แฟชั่นของผู้หญิงเริ่มเปลี่ยนไป โดยพวกเธอหันไปลดหุ่นพร้อมทั้งใส่เจ้าคอร์เซ็ตเพื่อให้เอวของเธอนั้นคอดกิ่ว และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของแฟชั่น ผู้หญิงสวยต้องผอมค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ โลกของเราก็ได้เปิดกว้างมากขึ้น สิ่งต่างๆได้ถูกยอมรับมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงผอมหรือหญิงอ้วน ก็ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปค่ะ และในวันนี้ของทางรายการศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต เรามาพูดคุยกันในเรื่องของนวัตกรรม ด้านการศัลยกรรมเกี่ยวกับรูปร่าง อ้วนผอมนั่นเอง แต่จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในช่วงที่ 2 ของทางรายการค่ะ
โอปอก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นสเปคใครก็สเปคมันนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายอ้วนหรือว่าผู้ชายผอมจริงๆแล้วอะค่ะท้ายที่สุดก็อยู่ที่คนชอบก็คือตัวเราๆนี่เองแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครอยากรู้นะคะว่าสาวๆสมัยเนี้ยค่ะเขาชอบผู้ชายแบบว่าอ้วนอบอุ่นเอ๊ะหรือว่าจะชอบผู้ชายแบบผอมดูดีแบบว่ามีรูปร่างสมส่วนนะคะก็ต้องติดตามกันได้ในช่วงหน้าของรายการเลยค่ะ
เพราะว่าเราอ้วนแล้วก็อยากมีคนที่ <laughs> ดูดีอบอุ่นมาดูแล
เออแต่เขาเห็นเออะเลือกใครก็ได้นะ
ลดน้ำหนัก เพื่อหนึ่งรักษาสุขภาพ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จะเอายาน้ำมาทาที่หน้าท้องให้ไขมันสลายเป็นไปไม่ได้
ค่ะมันจะสลายยังไงคะเนี่ยมันก็อยู่ตรงผิวเรานี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ครีมอะไรก็แล้วแต่ที่โฆษณาว่าทาแล้วสลายไขมันได้นี่ก็
ค่ะ
มันเรื่องของโฆษณาเกินจริง
โฆษณาเกินจริง
เดี๋ยวนี้บางทีเดินผ่านบางหน้าร้านเขาจะแทบจะเหนียวคอเราเข้าร้านเขานะครับ
สนับสนุนรายการโดยแป้งพับออริเซ่ แป้งพับข้าวหอมมะลิไทย สนใจสั่งซื้อโทร 0827825933-35 และ 0880224724